ท่านอดีตนายก มนมิตรโรตาเรียนทุกท่าน ท่านสุภาพบุรุษและท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ วันนี้ ผมเองนั้น รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นคนกล่าว หรือเป็นคนที่ เชิญ บุคลากรหรือคนในชุมชนของเราที่มีคุณค่ามาเป็น สมาชิกของเรา แต่บ้านต้องมีกฎหมายสโมสร องค์กรต้องมีระเบียบต้องมีกติกานะครับดังนั้นก่อนที่คนที่จะเข้ามาในสโมสรเรา บุคลากรหรือใครก็แล้วแต่ที่จะเข้ามาในสโมสรเรานั้น ต้องเข้ามาด้วยความเต็มใจ และเข้ามาด้วยความถูกต้อง สโมสรโรตารี่ป่าเลไลหรือสโมสรโรตารี่สากลก็มีระเบียบมีวินัยมีกฎกติกา และสโมสรโรตารี่ป่าเลไลของเรานั้น เป็นสโมสรที่มีกฎกติกาและมีระเบียบอยู่แล้ว ดังนั้นเพื่อให้ถูกต้องตามกฎกติกาและตามระเบียบของโรตารี่สากล นะครับขณะนี้เรามีสมาชิกของเราที่เข้ามาอยู่
ไปเอากล้องมั่งถ่ายภาพนิ่งหน่อย
ในสโมสรเราถึงสามท่าน และได้ผ่านการเข้าร่วมประชุมตามระเบียบและตามกฎของเราถึงสามครั้งหรือมาเข้าร่วมกิจกรรมเราครบถึงสามครั้งแล้วนะครับ แล้วก็ ยินดีกับสโมสรโรตารี่ป่าเลไลของเราที่มีสมาชิก มาเพิ่มมาช่วยกันสร้างสรรค์จรรโลง สิ่งที่ดีให้กับสังคมและก็ชุมชนของเรานะครับ ครับ ผมต้องขอเอ่ยนาม
ถ่ายได้นี่หว่าอันเนี้ย
อืมฉันกดแล้วนะ
ใช่ป่ะอันนี้
บุคคล
อืมใช่ใช่
มันก็ถ่ายเลยใช่ไหมโอเค
ที่ เข้ามาอยู่ในสโมสรเรา ที่กำลังจะเข้ามาอยู่ในสโมสรเราและจะต้องมีการทดสอบ
เดี๋ยวตอนเจ๊เปิดเพลงแบบเล็กอะ
และมีการ บอกว่า
ถ่ายวิดีโอกับ
ผ่านไม่ผ่านจากสมาชิก
ถือกล้องเพราะว่า
สโมสรโรตารี่ป่าเลไลที่นั่งอยู่ณที่นี้นะครับ
ใช้เปิดเพลง ถ่ายวิดีโอ
ใช่ใช่ใช่ตรง
ภาพนิ่งกับกล้อง
บุคคลที่หนึ่ง
ภาพเอ่อวิดีโอกับกล้อง
ที่เรา ได้รับ การแนะนำและการเชิญชวนเข้ามาอยู่ในสโมสรเรานะครับ บุคคลที่หนึ่งก็คือคุณลวิทลวิทลวิสดาคล้ายทองครับคุณโจ๊กขอเชิญตบมือให้ท่านนี้ครับผม บุคคลที่สอง คุณมาศวิภาธรรมธรรมสามิสร หรือคุณโอ ครับ นี่ก็เป็น ลูกหลาน ของ สวนน้ำสมรุนนะครับ ก็ได้ให้เกียรติกับสโมสรเราที่เข้ามาร่วมอยู่ในสโมสรเรานะครับและอีกท่านหนึ่ง น้องนุชสุดท้อง นะครับ คุณ สุวิชา วัฒนการุณ นามสกุลเนี่ยคุ้นๆมากนะครับ ก็คือเป็นลูกหลานของ เอ่อโรงเรียนสุขรักษ์นะครับ แล้วก็มีพี่น้องเคยมาแล้วก็มีพี่น้องเคยมาอยู่ในสโมสรเรานะครับนะฮะก็ได้ สนใจที่อยากจะมาเป็นสมาชิก และอยากจะมาร่วมอุดมการณ์กับเราทั้งสามท่าน นะครับ ก็ผ่านขั้นตอนกระบวนการที่มา และ